เวลาเราขึ้นต้นไม้นะครับตัวเถาวัลย์พวกนี้เราต้องดูให้ดีนะครับทุกคนเห็นไหมว่ามันผูกหมดละ มันก็ไม่ได้บ้าสักทีเดียวนะครับมันก็ บ้าบ้าบอๆนั่นแหละ สวัสดีครับขอสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ผมเนี่ยได้เดินผ่านมา ถึงที่ห้าง ต้นทรายนะครับไม่รู้ว่าทุกคนจะจำได้หรือเปล่านะครับก็ ไม่มีใครมาเลยนะครับเนาะมีแต่ผมนี่แหละที่เคยผ่านมาบ้างนะครับเนาะนี่เลยนะครับ ก็ห้างต้นทรายที่สูงที่สุดนะครับเนาะ ห้างเนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมเดินผ่านมาก็เลยแวะขึ้นมาดูนะครับแล้วก็จะรอขึ้นไปดูนะครับว่า อย่าใช้งานได้หรือเปล่าหรือว่าถ้าเราจะมานอนนะมานอนได้หรือเปล่านะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะรอไปเช็คดูนะครับว่า ไม้ทอยที่เราทำไว้เนี่ยจะใช้งานได้หรือเปล่า นี่เลยนะครับเนาะไม้ทอยเนี่ย ผมว่า ไม่น่าจะขึ้นได้แล้วนะครับทุกคนเห็นไหมว่าปลวก กินแล้วนะครับเนี่ย แต่ไม่กล้าขึ้นแล้วนะครับทุกคน ถ้าจะขึ้นก็ต้องทำใหม่นะ ก็ ตีขึ้นไปใหม่ ถ้าไม่อย่างนั้นไม่กล้าขึ้นแน่นอนนะครับ ขึ้นไม่ได้ทุกคนต้อง ทำใหม่ตีให้หมดเลย นะ เดี๋ยวผมจะรอตีไม้ทอยขึ้นไปนะครับว่าข้างบนห้างเนี่ยอย่า อยู่ได้หรือเปล่าโหเดินหน้านี้ทุกคนดูนะหญ้าพวกนี้มาติดโอ้โหติดกับกินบีเสื้อดีมากๆเลยนะ อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ ไปตัดไม้นะครับแล้วก็จะรอตีไม้ทอยขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับนะโอเค โอ้ทุกคนดู มันไม่กล้าขึ้นแล้วนะครับทุกคน เพราะว่า ไม้ที่ผมตีเนี่ยมันเป็นไม้สดนะครับก็เลยทำให้มันไม่ค่อยโอเคนะมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็เลยน่าจะขึ้นได้รอบเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะว่า มันเป็นยังไงนะทุกคน โห ขึ้นมาแบบหวาดเสียวมากๆเลยนะ ไม้ที่ผมตีเนี่ยมันเข้าไปนิดเดียวนิดเดียวนะครับทุกคน มันเข้าไม่มากนะครับนะ เดี๋ยวเราขึ้นต่อขบวนกันดีกว่า มันต้องใช้ฝีมือขึ้นล้วนๆนะครับขบวนเนี่ย จะขึ้นต่อยังไงวะเนี่ย โอเคด้วย ครับทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้ขึ้นมา ได้ครึ่งกว่าแล้วนะครับทุกคนเนาะ แล้วก็สามารถที่มองเห็นห้างแล้วนะครับนู่นเลย แต่ดูแล้วไม่รู้ว่าจะกล้าขึ้นหรือเปล่านะทุกคน นี่ น่าจะเป็นห้างที่หนึ่งที่ สูงมากๆนะครับทุกคน ผมว่าน่าจะ อยู่ราวๆประมาณสามสิบเมตรนะครับทุกคน คือความสูงสามสิบเมตรเนี่ยมันไม่ใช่ ใกล้ๆนะครับทุกคนมันไม่ใช่ที่เตี้ยนะครับต้องมาสูงมากๆเลยอะ ทุกคนดู โอ้ นะเอาเดี๋ยวเราลองขึ้นไปให้ถึงกันนะทุกคน ว่ามันจะ ใช้งานใช้การได้หรือเปล่านะ ผมก็แค่ขึ้นมาดูนะครับว่า เราจะพอ ขึ้นได้หรือเปล่านะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกันดีกว่า โอ้ โอ้ย ไป โอ้โห โอ้ย โอ้โหไม้เนี่ยมันผุกมากๆแล้วทุกคน ทุกคนดูนะ ไม้เนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเราต้องระวังนะครับเพราะว่า เถาวัลย์นี่เขาแห้งแล้วทุกคน มันตายแล้วไอ้เถาเนี่ย โอ้เถาวัลย์เนี่ยมันตายแล้ว ถ้าเราเผลอไปจับ ไปยืดตัวเนี่ยหักได้เลยนะครับเนี่ย นี่เลยนะ ทุกคนดูสภาพ เดี๋ยวจะให้ดู ว่าจะกล้าขึ้นหรือเปล่า นี่ทุกคนเห็นไหมว่าไม้อันนี้นะครับเนี่ย มันขึ้น มันผุกหมดแล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหมว่ามันขึ้นหลังอย่างเงี้ย ถ้าเราเจอว่าไม้ไผ่อะมันเป็นลักษณะอย่างนี้เราต้อง รู้ว่า มันผุไปเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็หักง่ายด้วยนะครับนะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะขึ้นไป เราต้องขึ้นมาอยู่ฝั่งนี้นะครับไม้อันนี้ยังแข็งแรงอยู่ ดูแล้วมันจะโอเคอยู่นะครับแต่อันนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะมาซ่อมแซมจริงๆอ่ะ มาซ่อมง่ายนะครับทุกคน เราแค่แค่ขวานไม้อันนี้นะครับตัดไม้อันหนึ่งขวานไปฝั่งนู้นนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยว ยังไงก็ลอง ขึ้นไปให้ถึงนะครับทุกคนนะ ไหนๆก็ขึ้นมา อุตส่าห์ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะ โอ้โห แต่ว่าไม้ข้างบนเนี่ยดูยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ โอ้หลังคาก็ร่วงลงมาแล้ว บอกว่าเราจะอยู่ไม่ไหวแล้วนะ เนี่ย ผมก็กลัวเหมือนกันนะทุกคน เพิ่งจะรู้ตัวว่ากลัวความสูงอยู่ไง ถ้าเราเจอ ห้างสภาพไม่แข็งแรงอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ากลัวเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะกล้าขึ้นไปสักนิดหนึ่งหรือเปล่า น่ากลัวชะมัด โอ้ โอ้สภาพอย่างนี้ไม่กล้านอนแล้วทุกคน นอนไม่หลับแน่ๆเลย ไม่กล้านอนแน่นอนนะครับ มันไม่ปลอดภัยนะ เพราะว่า ไม้อันนู้นนะผมไว้ใจไม่ได้เลยนะครับเนาะ โอ้แต่เราขึ้นมาข้างบนแล้วรู้สึกว่า ลมค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับเนาะ แต่ว่าห้างเนี้ยบรรยากาศดีมากๆนะทุกคนเพราะว่าเราอยู่สูงกว่าพวกไม้ไผ่หมดเลยนะเพราะทุกคนดูนะว่ายอดไม้ไผ่เนี่ยมาอยู่ข้างล่างเรานู่นเลยนะ นี่นะทุกคน พวกยอดไม้ไผ่เนี่ยโอ้โหอยู่ต่ำกว่าเราเยอะเลยนะ โอ้ โอ้โห อย่างนี้เนี่ย ถ้าเราหล่นลงไปเนี่ยโอ้ ไม่อยากคิดเลยนะทุกคน แต่ก็ถ้าหล่นลงไปก็คนคิดอะไรไม่ทันแล้วแหละน่าจะ ซัดเด็ดอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว บรรยากาศข้างบนเนี่ยดีมากๆเลยนะครับทุกคนนะ บรรยากาศเย็นมากๆโอ้ สุดยอดทุกคนดูลมจะมาตลอดเวลานะครับเนาะ นี่ ถ้าเรานอนกลางคืนเนี่ยผมรู้คิดว่านะครับเนาะ เราต้องเอาผ้าห่มมาแบบหนาๆเลยอะ ถ้าผ้าห่มไม่หนาเนี่ย สดใสคนนอนไม่หลับนะครับเนาะ แต่ว่าบรรยากาศดีจริงๆนะทุกคนทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน นี่ โอ้แล้วก็ลมเนี่ยมาตลอดเวลานะครับเนาะ โอเคนะทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ผมว่าผมจะลงจากที่นี่ดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าผมได้ขึ้นมาอยู่ได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ผมดูลักษณะแล้วยังไงก็ ไม่กล้านอนนะครับเนาะ ก็ต้องถอยลงไปแล้วนะครับ เวลาถอยลงไปก็ น่ากลัวอยู่นะ ไอ้ที่ว่าผมตอบไม่ถอยเนี่ย <coughs> เวลาลงไปแล้วมันจะอยู่หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าไอ้ต่อขึ้นเนี่ยมันขึ้นง่ายกว่านะครับไอ้ต่อลงมันลงยากกว่า ก็ต้องค่อยๆลงอ่ะทุกคน อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลงไปกันดีกว่า โห พอๆกับต้นผึ้งเลยนะครับตัวนะ <coughs> ต้นผึ้งที่ผึ้งร่วงขึ้นก็ต้น <coughs> ต้นไม้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเนาะ นี่เลยประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราลงกันดีกว่า โอ้โอ้ แล้วก็เถาวัลย์ข้างล่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันผุกแล้วนะ โอ้ โอ้ อะไรของมันวะเนี่ย รองเท้าเนี่ย มันชอบจะหลุด โอ้ นี่นะ เวลาเราขึ้นต้นไม้นะครับตัวเถาวัลย์พวกนี้เราต้องดูให้ดีนะครับทุกคนเห็นไหมว่ามันผูกหมดละ ถ้าเราเผลอไปจับ โดยขาเราไม่แตะอะไรเนี่ย ผมรับประกันได้นะว่า โดนแน่ๆนะครับ แต่ก็ไม่มีใครขึ้นละมีแต่ผมนั่นแหละที่ขึ้นมานะครับ จะว่าบ้ามันก็ไม่ได้บ้าสักทีเดียวนะครับมันก็ บ้าๆบอๆนั่นแหละ ผมว่าผมเนี่ยเป็นคนที่สมองไม่ค่อยเต็มนะ มัน ทำอะไรของมันก็ไม่รู้นะ มันชอบทำในเรื่องที่ มันไม่ มันหวาดเสียวอยู่เลยนะครับ มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่ทำอย่างนี้นะครับตัวนะ แต่มันไม่ได้บ้าสักทีเดียวนะ มันบ้าครึ่งหนึ่งสติดีครึ่งหนึ่ง ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้ลงมาถึงข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้เวลาลงเนี่ยโอ้เกือบเป็นครึ่งชั่วโมงนะผมว่า เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ลงยากมากๆเลยนะครับเนาะ ผมหวาดเสียวมากๆนะ ก็ใครที่เห็นคลิปก็เป็นเพื่อนๆกันนะห้างขึ้นนะครับทุกคน ห้างขึ้นนะครับอันตรายมากนะครับ ผมลงมิกกี้นะผมแทบจะลงไม่ได้เลยนะ มันเป็นอะไรที่อันตรายเกินนะครับเนาะมันไม่คุ้มแล้วนะครับทุกคน อ่ะโอเคนะครับ บรรยากาศข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะ นี่เลยเป็นบรรยากาศข้างล่างนะครับแต่ส่วนบรรยากาศข้างบนเนี่ยผมก็ให้ดูไปแล้วนะครับแล้วก็ต้นไม้ต้นนี้ ถ้าเราคิดจะมา อาศัยนอนจริงๆเนี่ย เราต้องมาทำใหม่ซ่อมแซมใหม่นะครับถ้า เราไม่ซ่อมแซมใหม่แล้วก็มานอนเนี่ยอันตรายเกินนะครับ อ่าโอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะต้องขอลาพี่ๆแล้วก็ดูเพียงเท่านี้นะครับติดตามในการเดินป่าครับผมใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ